ในช่วงเวลาพิเศษนี้ สิ่งที่เราจะต้องหยิบยื่นหรือมอบให้กับตัวเอง คือชีวิต ที่เราจะต้องบรรจงเนรมิตชีวิตที่เราต้องเสกที่เราต้องสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับตัวเรา มันคือช่วงเวลาของโลกใหม่ ในยุค New Normal ที่ทุกคนจะต้องค้นหาวิถีชีวิต ที่แท้จริงของเราให้เจอ มีชีวิตอยู่ท่ามกลางความมั่งคั่งร่ำรวย แต่ต้องว่าเต็มไปด้วยความรัก และความอบอุ่น เต็มไปด้วยความใฝ่ฝัน หรือความหวังอันยิ่งใหญ่ที่กำลังกลายเป็นความจริง ก็คือการได้ใช้ชีวิตอยู่กับผู้คน อยู่กับโลกที่งดงาม เริ่มต้นที่จะจัดเรียงหรือถักทอชีวิต ให้มันวิจิตรการ สร้างความอลังการให้เกิดขึ้นกับทุกโมเมนต์ในชีวิตของเรา ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้ลมหายใจนี้ เพื่อการเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตใช่หรือไม่ ชีวิตที่บางครั้งมันก็เต็มไปด้วยเรื่องราวหลากหลาย เต็มไปด้วยความสุขและความทุกข์ ความสมหวังหรือแม้แต่ความผิดหวัง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้น และเราเผชิญกับมัน ก็ขอให้เรากล้าหาญและเด็ดเดี่ยวที่จะเผชิญกับบททดสอบนั้น ไม่ว่าบททดสอบนั้นมันจะเป็นเสมือนพายุฝน มันจะเป็นเหมือนสึนามิ มันจะเป็นเหมือน earthquake หรือภูเขาไฟระเบิด หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เราจะต้องยืนหยัดและเอาชนะให้ได้ก็คือเอาชนะหัวใจตัวเอง เอาชนะความคิดลบ เอาชนะเรื่องราวร้ายๆที่มักจะกระแทกกระทั้นซ้ำเติมเราครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เมื่อเรายืนหยัด เมื่อเรามีสติ เราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างสุดยอดที่สุดบนโลกใบนี้ใช่หรือไม่ มันคือความงดงาม มันคือแสงสว่าง ที่เปล่งประกายอยู่ในหัวใจของเรา มันคือช่วงเวลาที่โลกกำลังเข้าสู่มิติที่ 5 ในยุค New Normal ในยุควิถีชีวิตใหม่ ในยุค New World โลกที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ล้ำยุค เรากำลังวิวัฒนาการชีวิตอย่างสุดขีด ไปสู่ความเป็นอมตะ ไปสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกใหม่ ดังนั้นในวินาทีนี้ ที่นี่และเดี๋ยวนี้ เราต้องกล้า ที่จะลุกขึ้นมาจุดไฟ ในชีวิตให้มันลุกโชนขึ้น เพื่อยืนยัน เพื่อตอกย้ำเพื่อ confirm ตัวเอง ว่าเราจะใช้ชีวิตด้วยวิธีการที่ล้ำลึกที่สุดในโลกใหม่ ที่เราเรียกว่า Supernatural มนุษย์พันธุ์ใหม่ ด้วยการใช้คลื่นสมอง Gamma Wave ที่มีความถี่ 40 เฮิรตซ์ถึง 101 เฮิรตซ์ซึ่งทำให้เกิดสภาวะของความ ตื่นรู้ เกิดพลังงานของความ กระฉับกระเฉง ความปราดเปรื่อง ความเฉลียวฉลาด หรือความเป็นอัจฉริยะ ทั้งหมดนี้คือกระบวนการของการ warp code วิธีการจูนจิต ที่จะทำให้เราค้นพบศักยภาพของความเป็นสุดยอดมนุษย์ในตัวเรา และเราทุกคน สามารถเลือก ที่จะใช้ชีวิต ที่ยอดเยี่ยมที่สุด บนโลกใบนี้ได้ ด้วยตัวของเราเอง